ฮะ สวัสดีค่ะ ร้อนมวก หาดแม่ลำพึงสวยกว่านะคะ สวยกว่า
นะ
สวยกว่ากูนะคะ สวยกว่ากู หาดแม่ลำพึงสวยนะคะ สวยกว่ากูเนี่ย โอ้ยตาย
ลงใช้แคม
ไม่เอา วิววิวตอนนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ตอนนี้กำลังเดินเดินเก็บเปลือกหอยไปให้อ้วนนะคะ
มีบ้างนิดหน่อย
สวยใช่ไหมล่ะ
เทียบกับหน้ามึงดิ
โอ้ยเทียบกับหน้ากูมันก็สวยกว่า บ้า นี่นะคะ หอยอะไรวะ หอยแมงภู่หรือเปล่าเนี่ย แต่เวลามันโดนน้ำทะเลแล้วมันก็จะกัดกร่อนไปเรื่อย
จุงเบยจุงเบย
ๆ พี่ชอบบอกว่าจุงเบยค่ะ เก็บเปลือกหอยเก็บแต่อันเดียวนะคะ
เออแล้วเพื่อนเขาบอกว่าเขาชอบหอย
พี่ชอบบอกว่าชอบหอยค่ะชอบหอย เอาไปเถอะร้อนแดดฟ้า
อ่ะลาก่อนลาก่อน